สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาว Nanana Thailand ที่เคารพรักทุกคนถ้าคุณชอบมวยเราคือพวกกันอัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนด้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเมื่อช่วงสายๆของวันนี้แหมมีข่าวฮือฮาสำหรับแฟนมวยนะครับจริงๆแล้วข่าวนี้ผมเคยได้ยินเมื่อสักประมาณสักสิบกว่าปีก่อนก็เคยมีเหมือนกันนะข่าวการชกระหว่างแมนนี่ปาเกียวกับบัวขาวเนี่ยตอนนั้นก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนมวยอย่างมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยโอกาสที่แฟนมวยจะได้ชมแมตช์นี้เนี่ย แหมมันมีโอกาสมากเหลือเกินนะครับไม่ใช่แมตช์ในฝันอีกต่อไปแล้วเมื่อ จากการเปิดเผยของเพจบีบางปะกงคอลัมนิสต์ชื่อดังนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์กีฬาระดับโลกลำดับต่อไปของบริษัทของคุณวินิตเลิศรัตนชัยบิ๊กบอสใหญ่ของ Fresh Air Festival นั่นก็คือศึกมวยไฟถล่มโลกนะครับ The Match ทรี ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆที่จะขึ้นเวทีสวมรองเท้าต่อยมวยสากลครั้งแรกในข่าวเขาว่าอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดบัวขาวเคยขึ้นชก มวยสากลมาแล้วครั้งหนึ่งในรายการอะไรอะที่เป็นหมัดเปล่าผมจำชื่อศึกเขาไม่ได้นะฮะโดยครั้งนี้เนี่ยก็จะปะทะกับ The Pac-Man แมนนี่ ปาเกียวสุดยอดแชมเปี้ยนโลก ที่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนะครับสำหรับนักชกรายนี้กำหนดการไฟจะระเบิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เมืองไทยของเราแน่นอนซึ่งจะมีการแถลงข่าวใหญ่พร้อมกับเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็ทางแมนนี่ปาเกียวเนี่ยจะเดินทางบินมาร่วมแถลงข่าวด้วยตัวเองด้วยนะครับแล้วก็จะเปิดเผยในเรื่องของสังเวียนที่ชกสถานที่ชกในวันนั้นอย่างแน่นอนนะครับแหมน่าเสียดายน่าจะจัดกติกามวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งให้กับแมนนี่ปาเกียวสักหน่อยอยากจะเห็นแมนนี่ปาเกียวยางแตกเหลือเกินแต่ว่าถ้าเกิดไปชกในกติกาสากลเนี่ยไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้นะบัวขาวไม่น่าจะสู้ได้ไม่ว่าจะชกจริงชกโชว์อะไรก็ตามเพราะว่า skill มวยสากลนั้นมันต่างกันเยอะนะฮะศึกครั้งนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากเพราะอะไรก็แน่นอนเลยครับสำหรับคุณวินิตเลิศรัตนชัยเนี่ยก็คือ หัวเรือใหญ่นะครับในการสร้างปรากฏการณ์จัดฟุตบอลแมตช์หยุดโลกศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะครับก็สร้างปรากฏการณ์นี้ให้เกิดขึ้นจริงในเมืองไทยเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ในเดือนเดียวกันกรกฎาคมก็จัดข่าวใหญ่ให้กับแฟนมวยซะเลยนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนมวยนะครับที่เราจะได้ชมมวยแมตช์หยุดโลกหยุดโลกไหมก็หยุดโลกสำหรับคนไทยนั่นแหละนะฮะรอติดตามกันต่อไปนะครับไม่นานเกินไปนะครับต้นปีหน้านี้เองนะฮะ เอาเลยครับสำหรับข่าวนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไร คุณสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะหากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ขอกำลังใจครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ Nanana Thailand ขอบคุณครับแล้วโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้แอดมินหำใหญ่ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ